อร่อยไปทั่วครั้งนี้เราพามากันที่นครพนมครับ เมืองริมโขงที่โคตรชิลและมีเรื่องราวมากกว่าที่คิดครับ เรามา survey ข้อมูลดูสถานที่ก็เดินชิลริมโขงใจกลางเมืองกันก่อนเลยครับ มีพญาศรีสัตตนาคราชแลนด์มาร์คของนครพนม ซึ่งก็อยู่ริมแม่น้ำโขงนี่แหละครับ search map มาในเมืองก็จะเจอที่นี่แน่นอนครับ บอกก่อนเลยว่าใครแวะมาเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนแน่นเลยนะครับ แล้วเราก็เดินชิวๆไปเรื่อยๆครับไม่ไกลมากนะก็ถึงหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์ครับซึ่งที่นี่เนี่ยเขาสร้างโดยชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนครพนม เพื่อเป็นที่ระลึกแล้วก็ขอบคุณชาวไทยครับก่อนย้ายกลับเวียดนามนั่นเองครับ location ที่นี่เนี่ยก็เหมือนได้ย้อนยุคกันไปเลยนะครับจนหนังเรื่องเธอกับฉันกับฉันจากค่าย GDH เนี่ยก็นำมาเป็น location ในการถ่ายทำด้วย แล้วเราก็เดินตรงข้ามจากหอนาฬิกาก็มีร้านกาแฟเล็กๆ แต่โคตรอบอุ่นเลยครับ ชื่อร้านต่ายคอฟฟี่ ก็พี่ต่ายเองนี่แหละครับก็เป็นคนชงให้ ก็ทำให้ใครต่อใครในละแวกนี้นะก็มีสีสัน มีความสนุกกันตั้งแต่เช้านะครับ ร้านพี่ต่ายเนี่ยก็มีเมล็ดกาแฟให้เลือกมากมายเลยนะครับ พวกเราเองก็นั่งชมบรรยากาศพูดคุยกับคนที่นั่น สักพักพี่ต่ายเองก็จะเสิร์ฟกาแฟมาให้เราชิมครับ จะบอกว่าเป็นรสชาติที่ทำให้ผมและเพื่อนๆนะอิ่มเอมและอบอุ่นเลยทีเดียวครับ เติมพลังกันสักหน่อยครับที่ร้านพรเทพอาหารเช้า เรียกว่าเป็นร้านขาประจำของชาวนครพนมครับร้านนี้เขาเปิดมาหลายสิบปีแล้วครับเมนูเด็ดก็คือไข่กระทะขนมปังยัดไส้ แต่ที่นี่เนี่ยเขาเรียกข้าวจี่ ซึ่งก็ไม่ใช่ข้าวเหนียวปิ้งนะครับ มีต้มเส้นด้วยนะครับหรือก๋วยจั๊บยวนนั่นเองครับมีกาแฟเวียดนามนะครับหอมเข้มจัดเต็มเป็นรสชาติที่เหมาะกับการเริ่มวันใหม่ได้ดีจริงๆครับ แล้วเราก็เดินทางมาครับมาที่พระธาตุพนม ซึ่งก็ตั้งอยู่ในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารครับเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีวอก แล้วก็ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ พระธาตุพนมเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวนครพนมนะครับ แต่ก็ยังเป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยในภาคอื่นๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่มานครพนมเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ กลับจากพระธาตุพนมครับเราก็แวะไปวัดนักบุญยอเซฟบ้านคำเกิ้มหรือจะเรียกว่าโบสถ์เก่าคำเกิ้มก็ได้เหมือนกันครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นวัดคาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดในภาคอีสานณปัจจุบันด้วยนะครับที่นี่เขาสร้างเสร็จตอนปีคริสตศักราช 1907 นะครับหรือเมื่อกว่า 115 ปีมาแล้วนั่นเองครับพวกเราทีมงานก็มาทำคอนเทนต์กันที่ชุมชนนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวของไก่งวงบ้านคำเกิ้มไปติดตามกันได้ในรายการ Chef X Journey ครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับก็มีวัดนักบุญอันนาหนองแสง ซึ่งก็ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงนี่แหละครับถนนสุนทรวิจิตรซึ่งเป็นถนนเรียบริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับเป็นโบสถ์คริสต์ที่มีความเก่าแก่สวยงามแห่งหนึ่งของนครพนมเลยครับก็สร้างตั้งแต่ปี 1926 ครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองที่มีคนหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่รวมกันครับโบสถ์เนี่ยก็มีลักษณะเป็นหอคอยคู่ครับเป็นยอดแหลมสูงเด่นเป็นสง่าเลยสวยงามจริงๆครับ ถ้าจากวัดนักบุญอันนาหนองแสงไม่ไกลเลยครับสำหรับคอกาแฟลองแวะชิมที่ร้าน 76A The Space ครับร้านกาแฟในบ้านอาคารเก่าสไตล์โคโลเนียลครับริมแม่น้ำโขงบรรยากาศเนี่ยเหมือนได้ย้อนยุคไปเลยครับแต่พอเข้าไปในร้านเนี่ยก็มีงานศิลปะมากมายไปถ่ายรูปกันครับกองถ่ายอร่อยไปทั่วเนี่ยเรียกว่าเป็นคอกาแฟเลยครับจบจากร้านนี้เราก็ไปต่อกันอีกสักร้านครับชื่อว่าร้านพนมครับจากความชื่นชอบเรื่องราวการถ่ายภาพแล้วก็หนังสือของตัวบาริสต้าหรือเจ้าของร้านเนี่ยนะครับจนมาเป็นกาแฟรสชาติที่ดีมากๆเลยนะครับใครไปเมืองนครพนมเนี่ยผมก็ขอฝากร้านนี้ไว้ในใจด้วยนะ คราวนี้เรามาหาของกินสไตล์เวียดนามกันบ้างครับกับร้านสวีทโฮมร้านที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมากว่า 40 ปีแล้วนะครับมาร้านนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเมนูเขามินิมอลจริงๆมี 4 เมนูเท่านั้นครับอร่อยทุกเมนูเลยที่สำคัญค่อยๆสั่งนะครับอิ่มจุกๆเลยครับ ปิดท้ายกันด้วยร้านวิจิตตาปลาจุ่มปลาเผาครับร้านนี้พี่ๆคน local ที่นครพนมนั้นเขาแนะนำกันมาครับเขาบอกว่าอยู่ริมโขงบรรยากาศดีรสชาติก็ดีครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็เลี้ยงปลาแม่น้ำโขงนะครับหลากหลายชนิดเลยในกระชังให้เราได้กินกันสดๆอีกด้วยทั้งเมนูปลาจุ่มปลาเผาบอกเลยว่าของดีนครพนมครับ